สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหนคะ
วันนี้จะไป ไหว้ พระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ที่ ไหนวะคลองเขื่อน
ฉะเชิงเทรา
เมืองเชาใช่ เดี๋ยวไปเจอกันที่
วัดเหรอ
เขาเรียกว่าอุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
อ๋อ
ที่คลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรา ออกเสียงถูกไหม
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
เออ
โอเคไปกลัวคนเยอะคนเยอะน่าจะอยู่นานคนจริงๆโอ้
เออ อะไรยังไม่ทัน
พระเจ้า ยังไม่ถึงไหนเลย
ต้องวนอีกแล้วเหรอ
ฮะ
ฮะ
ดูดิโอ้โห คือปกติมาคนไม่ค่อยเยอะนะ
เอา
จริง
ก็เขาอยากมากัน
เพราะเมื่อก่อนมันยังไม่ค่อยมีคนรู้จักไง แต่เดี๋ยวนี้คนรู้จักแล้วคนแบบโอ้โห ที่มาเจอครั้งแรกๆเลยอ่ะไม่มีคนเลย
มาทำอะไรแถวนี้
คือขับรถเล่นแบบหลงมาเนี่ยแหละขับมอไซค์มา
อ๋อ อืม
ขับมอไซค์เที่ยวไปเรื่อยๆแล้วก็มาเจอองค์พระพิฆเนศคือมองเห็นตั้งแต่ไกลเลยไม่รู้ว่ามีพระองค์พระพิฆเนศถ้ามองไม่เห็นน่ะก็เลยขับตาม ที่มองเห็นเข้ามา โอ้โห แล้วมาดูดิ คนเยอะมากรถจอดเต็มเลย ท้อแท้ เห็นสภาพอะไรแบบนี้แล้วท้อแท้ แต่ปกติ เราเข้ามา ก่อนเข้ามาจอดข้างในนี่ คนเยอะมาก เห็นไหมองค์พระพิฆเนศองค์ที่ยืนสง่าเลย
อืม
รอจังหวะรถที่จอดอยู่แถวนี้ออก
อ๋อเขาจะออกตอนไหน
รอดูอยู่ว่าเขา มีคันไหนจะออกมั้งไหม เขามีรถเขาเรียกว่ารถอะไรรถกอล์ฟรถราง
รถกอล์ฟ
รถกอล์ฟรถกอล์ฟ
ไหนกอล์ฟ
กอล์ฟ กอล์ฟอยู่หลังรถ อยู่หลังรถไงถุงกอล์ฟ
ถอดแมส
ต้องใส่แมสคนเยอะวันนี้
ถ้าคนน้อยจะไม่ใส่
คนน้อยเราเดินห่างๆคน
รู้ได้ไงว่าเป็นคน
อย่าไปถามหาที่นี่
เหรอ
ที่นี่แรง
จริงเหรอ
เดี๋ยว
อะไรเลย
เมื่อวันที่พี่มาแรกๆช่วงที่ไม่ค่อยมีคนเนี่ยพี่ก็นั่งเล่นกินอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยเมื่อก่อนร้านกาแฟยังไม่มี
จริงเหรอ เออ
อยู่ๆก็มีคนโดดน้ำลงไปเลย
จริงเหรอ
แล้วหายไปเลย
น่ากลัว
ก็คิดว่าเขามาหาปลา
จริงเหรอ
ก็ขนลุกฟูบก็ขับรถ
โอ้ยน่ากลัว
หนีเลย
ถ่ายทำไม
ตกใจหมดก็นึกว่าขออนุญาตอย่าถ่าย
อ๋อ
ยิ่งระแวงอยู่ไปถ่ายที่ไหนไปที่ไหนก็
ห้ามถ่าย
ห้ามถ่ายห้ามถ่าย จนระแวงหมดแล้วเวลาถือกล้องเนี่ย กลัวเขาหาว่า
การรับชุด
ไม่ให้ถ่ายอย่างเงี้ย
คูปองด้านนี้ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้เขามีเปิดคูปองแลกชุดไหว้ด้วยเหรอ
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ
อุ้ย ล้ำว่ะไม่ได้มานานดูดิ
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ
เราชุดไหว้ชุดเล็ก
อืม
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ
ชุดเดียวด้วยกันก็ได้เนาะ <coughs> ช่วงนี้ต้องประหยัดครับทุกคน
ที่ต้องการรับชุดไหว้
ทำบุญ
เขาทำเรียกว่าทำด้วยใจ
ต้องทำด้วยศรัทธาเรามาด้วยแรงศรัทธา
ใช่
เอ้าไม่ได้เอาตังค์ลงมาสักบาทเลย
มี
อันนี้ชุดไหว้100ชุดหนึ่งครับ
สแกนหรือเงินสดจ๊ะ
สแกนครับ
สแกนจ้ะ
เดี๋ยวนี้เอ้าโทรศัพท์ นะ คือไม่ต้อง ไอ้นี่ไม่มีเงินสดก็ได้เพราะว่า เรามาทำ บางทีเราก็ไม่ได้พกเงินสดเราไม่ได้กดเงินสดมา พอได้ปุ๊บ ได้คูปองมาก็ไปเอาชุดไหว้ ลำดับการไหว้องค์เทพ พระพิฆเนศ
อ๋อ
หนึ่ง ก็เร็วมันจะมองไม่ทัน ห่างๆก็ได้ อ๋อเราต้องไหว้ ก่อนกลับเราจะต้องไหว้นี่ไหว้องค์พระพรหมด้วย
อ๋อข้างหน้าเหรอ
อยู่ตรงข้างหน้า อยู่กับลุงขึ้นมา รับคูปอง ยื่นคูปองรับชุดไหว้ เราไหว้นี่ก่อนก็ได้นะ เพราะมีเทียนให้ลอยน้ำมั้ง เขียนอะไรกัน
อุ้ยเขียนเสือให้วัวกลัว
มีกระดาษนี่ไงมีกระดาษนี่
อ๋อ
เนี่ยมีกระดาษ
ข้าพเจ้า
เขียนไป เอาปากกาด้วยไหม
เอามา
เราเขียนเองเลย
อืม
ปี68วันนี้น่าจะ <coughs> วันนี้วันที่19จะเป็นวันดีหรือเปล่าคนเลยเยอะ
อ๋อก็ที่บอกวันศุกร์คือวันไหว้ปะใช่ไหม
มันว่าอะไร
พระพิฆเนศเนี่ยที่หนูส่งให้อ่ะ
หรอ
อืม
เอาเทียนนี้ไปจุด ตอนนี้พิธีเริ่มแล้วฮะพิธี ข้างหลังเนี่ย เห็นไหมที่เราจุดเมื่อกี้เลย เดี๋ยวนี้มีแบบนี้แล้วนะ เจอหน้าผากครอบเศียร100 บาท เจอหน้าผากปลุกเสก ปกติก็ เจอหน้าผากครอบเศียร แต่ที่เมื่อก่อนไม่มี เมื่อก่อนจะไม่มีแบบนี้ก็คือต้องครอบเศียรที่นู่นเราเลย ก็แค่รับไป แล้วก็ ข้อมือก็พอมั้งเพราะว่าไม่ต้องจองอะไรเลย
อืม
เนี่ย ถ้ารับไปอารตีองค์พระพิฆเนศเนี่ยคือตามศรัทธาแต่คิวก็ยาวอยู่นะ เสร็จแล้ว
<laughs> อันนี้อันเก่าอันนี้เนี่ยอันนี้ที่ไหนอันนี้อำนาจเจริญ
ไม่ใช่ที่อุบล
อ๋ออันนี้ไปอุบล
ที่เขมราฐ
เออ
วัดหลวงพ่อปากเอ้ยไม่ใช่
ปากแซง
เออวัดปากแซงหลวงพ่อโตวัดหลวงพ่อองค์ตื้อ
เออ
ปะ พอดีเราเข้ามาถึงตอนจังหวะอาจารย์ที่จะพักพอดี
ท้ายพอดี
อืม
เขาไม่ได้จะพักเขาจะเข้าไปทำพิธี
เออเนี่ยเห็นไหมเขาทำพิธีเราจริงๆเราต้องเข้าทำพิธีแต่ว่าพอโดนบอกว่า อะไรนะ
เอาไปซื้อคูปองก่อน
ให้บัตรคิวเออไล่ไปซื้อคูปองเราก็เลยไม่ เราแค่อยากเข้าพิธี
อืม
นี่คือพิธีข้างใน ตรงเมื่อก่อน เราไม่ได้เข้านั่งในพิธีแต่อย่างน้อยเราก็อยู่ในบริเวณพิธีก็ยังดีก็ถือว่า ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรอะ รับ
อันนี้สงส์เหรอ
อานิสงส์จากพิธีเออ เพราะเราตั้งใจมาวันเนี้ยคือตั้งใจมาเข้าพิธีแหละ เออ เท่าไหร่
16
ฮะ
ฮะ
ได้อะไร
16
16พี่ก็ได้16
เอ้าจริงเหรอ
จริงปะเนี่ย
เหรอหนูสุ่มหยิบเอาอะ แบบใด
เพราะพี่เขย่าอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ได้16
เหรอ
เออ
โอ้ดีนะ
หกครับ
ว่าเลิศประเสริฐนักอ่ะ
แล้วบังเอิญอะไรจะได้เบอร์เดียวกัน
เดี๋ยวอายค่ะ
อืม
ใบ16ว่าเลิศประเสริฐนักว่ามีศักดิ์อำนาจวาสนาพร้อมด้วยสุขสนุกสบายกายวิญญาอยู่ทุกวันทุกเวลาไม่คลาคลายจะหวังลาภอาจสมอารมณ์คิด ได้ดังจิตมุ่งมาดเหมือนคาดหมายจะหวังคู่ชู้ชิดสนิทกายพาทีทายว่าดีเป็นสีตัวถามคนเจ็บหายสนิทดังปลิดทิ้งถ้วนทุกสิ่งใบนี้ไม่มี
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไปดิ
ดูวัตถุมงคลกันนะ กำไลข้อมือนี่สวย อันนี้ก็สวย
สวยไหมคะ
สวยครับอันนี้สวยมากเลยพี่
มีใหญ่แล้วก็เล็กแล้วก็ลองไปสามไซส์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่องค์นี้คือ มาใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
อืม นี่ก็สวย
อันนี้ก็เพิ่งมา
วางไว้ ก็เป็นจุดไหว้เทพ จีน จะริมน้ำนะ เขื่อนอะไรนะ ไซโจเดนกิ
เออไซโจน
เขื่อนไซโจเดนกิ
ทำไม อืม วิว
ในวิวข้างหลัง ตามพิพิธภัณฑ์ องค์พระพิฆเนศ แม่น้ำอะไรนะ อุ้ยร้อน ก็มีคาเฟ่ข้างในนี้เนี่ย
พี่โจชื่ออะไร
วรพร ที่ประธานเหรอ ดูรูปไทย เพราะเรายืนอยู่ข้างหลังเราไม่ต้องขอถ่าย ไม่ดู กินอะไรไหม จำช่วยหน่อยนะตอนมาอยู่ถึงเนี่ยพี่เปลี่ยนมาใช้กล้องนี้ เพราะกล้องนี้แบตหมด หานมไหม ยังเหลืออยู่เลย เข้าน้ำปะ รุ่นแรกอะที่บูชาไปไว้ในห้องอะ คือพี่เคยขอ
อ๋อ
แล้วได้พี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาบูชา รุ่นแรกหมดไม่เหลืออะไรละแต่ว่าคนยังไม่มีนะก็ยังไม่มีใครรู้จัก
อืม
พอ รุ่นหลังๆมาก็ไม่ใช่เนื้อเดียวกันกับ
อ๋อ
องค์จริง
อ่า
คือองค์จริงอ่ะเนื้อเดียวกันกับรุ่นแรก
รุ่นเออ
แล้วตอนพอนี้คนรู้จักคนเยอะมาก
อืม
มากจริงๆตอนนี้คือมากกว่า เดิมหลายเท่า ไปเข้าห้องน้ำ
ไปดิ
ตอนกลับเดินออกมา
อืม
หอบ
ดูไม่มีแรงพูดอะ
ไม่มีแรงจริง มันแพ้กลิ่นธูป
นั่งอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนแล้ว
มันหอบ
อืม ขี่หลังมันไหมป่ะ
เดินไหวเลย
ไหว
<coughs>
มันเดินเก่ง
น้ำมูกไหลไม่หยุดเลย เจอหรือยังรถล้อปักเราเนี่ย
ยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อ
เนี่ยครับ เราแอบเอารถบริษัทมา <laughs> ล้อปักไทยแลนด์ฮะ คน ฝากผลิตภัณฑ์ของล้อปักด้วยนะครับ จริงๆคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายไม่ได้ยาวไม่ได้มีสถานที่ที่ไปหลายๆที่นะครับทุกคน ก็เป็นคลิปที่ตั้งใจ มา กราบมาไหว้องค์พระพิฆเนศ วันนี้ คือตั้งใจความตั้งใจคือวันเนี้ย ตั้งใจมา ครอบครูครอบเศียรนั่นแหละแล้วก็เจิม หน้าผากแล้วก็รับได้สายสิญจน์แดง เป็นสิริมงคล ของปีตั้งแต่ต้นปี คือทุกครั้งที่เคยมาก็มาเสาร์อาทิตย์แหละคนไม่เยอะ คืออย่างที่บอกที่เราไปคนน้อยมากก็เข้าพิธีก็11 โมงอ่ะ จะไม่ค่อยมีคนหรอกคนจะไม่ค่อยเยอะเพราะมันยังช่วงเช้าแต่ช่วงบ่ายๆ4 โมงคนจะเยอะ แต่เยอะมากสุดก็แค่เต็มที่ถ่ายให้ดูอะเต็มห้องพิธีอ่ะ แค่นั้นเองแต่วันนี้คือล้นออกมาคนเยอะมากรถเยอะมากไม่รู้ว่า มีงานอะไรหรือเปล่านะ
ไม่น่ามั้ง
ก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าอาจจะเป็นเพราะ คนเริ่มรู้จักชื่อเสียงเริ่มดังขึ้น
อืม อืม
คนเลยมาไหว้มากราบขอพรกันถามว่าวันนี้ ภารกิจแบบ เสร็จสิ้นจบด้วยดีแบบว่าลุล่วงตามความคิดตั้งใจไหมก็ไม่อ่ะเพราะไม่ได้ครอบครู คือเขาเปลี่ยนวิธีการ บูชาวิธีอะไรไปเป็นการแบบว่าต้องกดบัตรคิวกดจองจ่ายเงินผ่านตู้อะไรเรียบร้อยก่อนถึงจะเข้าไป ไหว้หรือก็ เข้าไปครอบครูอะไรได้ ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีตามศรัทธา คือเป็นระบบ
อืม
มากขึ้นอันนี้คือ
แต่มากขึ้นแบบกำหนดเงินนะนะ
กำหนดแต่ว่าจริงๆครอบเศียร ก็ไม่ได้เชิงว่ากำหนดแต่ก็คือ100 100แหละครอบเศียรครอบครูเจิมหน้าผากอะ แล้วมีอะไรเพิ่มมาเยอะเลยเมื่อกี้ทั้งเจิมหน้าผากทั้งแปะทองอะไรเยอะไปหมด
อืมปกติ
แต่ รับไฟ อะไรนะ ธนตีอะไรสักอย่างอะ
พาราตีอะ
พาราตีอะไรนะ คือไม่ต้องกำหนดก็คือตามศรัทธาก็มีแบบนี้ตั้งนานแล้ว ก็พูดไม่ได้เขาทุกอย่างเขาก็ต้องใช้เงินค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
อืม บำทำนุบำรุง
บำรุงอะไรพวกเนี้ย แต่ก็ดีแล้วที่คนรู้จักเยอะขึ้นเงินอะไรเขาก็จะได้เข้าวัดแบบว่ามาช่วยบำรุง อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ โอเคครับทุกคนขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละ ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ มีคลิปหน้าต่อไปรอชมนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรตีกอล์ฟหรือตีกอล์ฟหรือวันเที่ยว ขอบคุณครับทุกคน บ๊ายบายไปเลยครับ สวัสดีครับ